สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอากาศบ้านเรามาแล้วค่ะคอหวยฟังทางนี้เลยค่ะโอ้โหฟังแล้วอาจจะเซ็งกันสักหน่อยนะคะล่าสุดมีการประกาศเลื่อนการออกรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งเมษายนแล้วล่ะค่ะแต่จะเป็นเมื่อไรและเหตุผลเพราะอะไรเดี๋ยวมาบอกนะคะตอนนี้เช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนค่ะที่ภาคเหนือค่ะอากาศร้อนโดยทั่วไปและมีอากาศร้อนจัดหลายพื้นที่โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากคือจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางและน่านค่ะภาคอีสานอากาศร้อนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยขอนแก่นชัยภูมิและโคราชค่ะภาคกลางอากาศร้อนถึงร้อนจัดหลายพื้นที่โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานีสุพรรณบุรีและกาญจนบุรีภาคตะวันออกอากาศร้อนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณสองเมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในวันนี้อากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่และมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมคะคอหวยทั้งหลายเข้ามาฟังทางนี้ค่ะถึงแม้จะเซ็งกันสักหน่อยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกล่าวถึงการออกรางวัลของสลากงวดวันที่หนึ่งเมษายนค่ะคือจากเดิมเนี่ยจะออกอยู่แล้วงวดวันที่สองพฤษภาคมเนี่ยจะได้รับรู้กันแล้วแต่ต้องเลื่อนออกไปค่ะเป็นวันที่สิบหกพฤษภาคมเหตุผลเพราะว่าการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตอนนี้ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะคะก็ต้องพิจารณาภายใต้ความห่วงใยในเรื่องของการแพร่กระจายของเชื้อโรคด้วยค่ะก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงการออกรางวัลขอหวยอดใจรอสักนิดนึงนะคะ ส่วนการออกรางวัลสลากในงวดวันที่สิบหกเมษายนงวดวันที่สองพฤษภาคมงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมจะไม่มีการขายในสามงวดนี้นะคะอดใจรอกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่เรื่องนี้ไม่ต้องอดใจรอเลยค่ะเดี๋ยวติดตามข่าวสนุกๆในตลาดข่าวกันค่ะ